เพื่อนๆรู้จักช่อง YouTube ช่องหนึ่งไหม ที่วาดรูปสวยอ่ะ นั่นก็คือช่อง ฮาดาช่องนี้เลยเนี่ยที่มีรูปโปรไฟล์อย่างเงี้ยที่วาดซะสมจริงสมจังละเอียดจริงจะละเอียดจังบาดจริงเจ็บจริงตายหาไปเลย ซึ่ง ช่องนี้นะคะมีชื่อว่า Sally อะไรสักอย่างแป๊บนึงแป๊บนึงนะขอ Google แป๊บนึงนะเพราะว่าอ่านอังกฤษไม่ค่อยออก
Silly content art.
Silly Content Art นะคะ มีใครรู้จักช่อง Silly Content Art ไหมเพราะว่า พี่พี่แกเนี่ยพี่ผู้หญิงไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคนทำแต่วาดสวยมากเลยนะคือไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะแต่ที่รู้ๆเนี่ย เขาน่าจะเป็นผู้หญิงแหละเพราะว่าในคลิปหนึ่งอ่ะก็คือมีคลิปหนึ่งคลิปเนี้ย เนี่ย เราเห็นมือพี่เขาแล้วไง เราเห็น พี่เขาเนี่ย ใส่ ชุดอย่างเงี้ย เราก็เดานะว่าผู้หญิงแน่นอนชุดหวานหวานชุดแบบเนี้ยความจริงมีนามีเสื้อแบบนี้นะเว้ยที่แบบเป็นชุดเงี้ยแต่เราไม่เห็นหน้าเขาไงเราก็ไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะเพราะว่า เราเห็นมือเขาแล้วไงแต่เขาก็ไม่ได้ทาแต่ก็เขาก็ไม่ได้ทาเล็บนะ ซึ่งเขาเป็นคนอังกฤษด้วย ซึ่งตัวของเขาเนี่ยรู้จักช่อง YouTube หลายช่องมาก แต่ที่สะดุดตาที่สะดุดใจที่สุดไม่น่าใช่ช่องนี้เพราะช่องนี้มีนาก็ติดตามแล้วเช่นกัน มีช่องหนึ่งเว้ย ซึ่งเป็นช่องที่ติดตาม Silly Con Silly อะไรนะอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งขอโทษโทษลืมลืมลืม
Silly content art.
ก็คือ Silly Content Art นั่นคือช่องนี้เลยนะคะที่ ติดตาม Silly Content Art และทำของขวัญให้ เอ่อช่อง YouTube ช่องนี้นะคะมีชื่อว่าช่อง YouTube ช่องช่องนี้นะที่ติดตาม Silly Content Art เนี่ยก็คือช่องนี้มีชื่อว่า
Cryptid Cavi.
Crafted Cabby นั้นเราขอเรียกเธอว่า Cabby แล้วกันนะเพราะว่าตัวละครของผู้หญิงเขาเนี่ยเขาชื่อ Cabby ซึ่งผลงานเขาก็ดูดีใช้ได้เหมือนกับ Silly Content Art เลยนะคะแต่ชอบผลงาน Silly Content Art มากที่สุดก็คือ Cartoon Cat ช่องเนี้ยเขาวาดสวยมากทั้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเดี๋ยวขอย้อนเวลาหนึ่งย้อนดูคลิปเก่าๆ เก่าสุด นี่ไงเก่าสุดก็ไอ้ Cartoon Cat เนี่ยแหละมันคลิปวิดีโอเขามีแค่นี้นะคะเพราะว่า ก็คือประมาณนี้แหละที่เขาคลิปวิดีโอเขามีแค่นี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าช่องโอ้ยเฮียอ่ะช่อง ช่องผู้หญิงช่องคนนี้ทุยไอ ช่องพี่คนนี้นะคะเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่รู้เนี่ยลายเส้นการ์ตูนเขาสวยมาก แล้วแต่ว่าเราเห็นคลิปเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกับคลิปนี้ที่ชื่อว่า ก็ไอคลิปนี้เลย คลิปเนี้ยก็คือ เอาคร่าวๆคลิปนี้ก็คือ ก็ คลิปนี้นะคะ เราก็จะเออเรียกว่าไงดีเห็นตัวละครตัวหนึ่งเนาะ โดย โดยเอาคร่าวๆนะคะ ตัวละครตัวเนี้ยเราเดาน่าจะเป็นผู้หญิง เพราะว่าถ้าเราเราเห็นแค่หน้าโปรไฟล์เขาใช่ไหม แต่เราไม่รู้ไงว่า เจ้าของว่าคนทำเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ดูจากตัวละครที่มีผมแบบเนี้ยแล้วใส่หน้ากาก คือใส่หน้ากากอะน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Sally Face อะส่วนผมเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิง กูกูไม่รู้อะ ก็ช่องนี้ก็ถือได้ว่าดีมากๆ ขนาดว่ากูยังกดติดตามมาคิดดูขนาดไหน สลัดผัก ซึ่งคลิปซึ่งคลิปเนี้ยโคตรชอบเลยเว้ยแบบว่าแต่ละช่วงหลายๆคลิปนี้ก็ดูดีใช้ได้ แต่ละคลิปแต่ละอัน แต่ที่สะดุดตาสะดุดใจกรูมากที่สุด ก็คือ คลิปนี้เลยนั่นคือ คลิปที่การ์ตูนแคทมันร้องเพลง All Eyes on Me มีตัวละครตัวหนึ่งมันสะดุดตากูเว้ย ก็คือตัวนี้เว้ย มันเป็นผู้ชายอ่ะที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ปะ และไอตัวเนี้ยทางมีนาเนี่ย คือได้เลยเป็นแรงบันดาลใจเอาไอตัวเนี้ยมาอยู่ในเรื่องเดียวกับมีนาแล้วนะไอตัวผู้ชายอ่ะ แต่มันมีอีกตัว นี่ไอตัวนี้อีกตัวเลยก็เช่นกันที่ได้มาก็คือเอาไอตัวเนี้ยมาอยู่เรื่องเดียวกับมีนาเลยก็คือไอสองไอสองตัวที่มันเป็นผู้ชายอ่ะ คือได้มาคือได้มาอยู่ในเรื่องเดียวกับมีนานะ และมีนาก็ได้วาดมันขึ้นมาจริงๆ แต่ก็วาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังพอใช้ได้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ฮาดานี่ก็ ฮาดานี่ก็คือตัวละครนะคะ ที่อยู่ในช่องเดียวกับแซลลี่ คอนเทนต์อาร์ตนะคะ แต่ว่าเราก็วาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ได้แรงบันดาลใจไง และซ้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอตัวผู้ชายอ่ะอีสองคนอ่ะ มันมีชื่อไหม เพราะว่า ตัวทางทีมมีนาเนี่ยก็ได้ทำการตั้งชื่อให้กับตัวละครที่ได้แรงบันดาลใจมาจากแซลลี่ Content Art แล้วนะคะ นั่นก็คือคนเนี้ยมันชื่อเบรนท์เว้ย เบรนท์เออ คือมันตายแบบคือในเรื่องเนี่ย มันตายมันฆ่าตัวตายเพื่อลัทธิปีศาจอะไรสักอย่างพอมันตายปุ๊บแทนที่ปีศาจจะเอามันไปแทนมีนานะไอเนี่ยพอมันตายปุ๊บปีศาจให้มันมาสิงเว้ยพอมันตายปุ๊บมันพอมันตายเนี่ยมันก็มาสิง Cartoon Cat Doll ตัวที่สองเว้ยความจริง Cartoon Cat Doll เนี่ยมีนาเนี่ยมี Cartoon Cat Doll สองตัวเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อ่ะนี่มีนามี Cartoon Cat Doll สองตัว ตัวที่หนึ่งเนี่ย ก็เป็นของไอตัวผู้ชายผมสีน้ำตาลปะส่วนอีกคนก็แน่นอนแหละที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ มันชื่อเบรนท์ไงไอผู้ชายผมสีฟ้า เดี๋ยวนะ คือไอผู้ชายผมสีฟ้าเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจเว้ยแล้วเอามาทำเป็น ตัวละคร ตัวเนี้ยนั่นแหละไอตัวเนี้ยชื่อเบลนเว้ย แต่แป๊บนึงนะ ไอผู้ชายอ่ะซึ่งแป๊บนึงกูหาไป ซึ่งไอตัวผู้ชายเนี่ยเราก็ได้แรงมันเราก็ได้ตัวนี้มาเหมือนกันแต่ว่าไม่อาจจะว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะแต่ว่าสีเหมือน โดยที่ ไอคนเนี้ยพอเราเรายังไม่ได้วาดไง เราจะตั้งชื่อ ไอตัวเนี้ยละครนี้ถ้าเราได้มันเป็นแรงบันดาลใจแบบวาดอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะจะตั้งชื่ออีกตัวว่าคือไอ ถ้าหากว่าไอไอผู้ชายอ่ะที่มันสิง Cartoon Cat Doll ตัวที่สองอ่ะชื่อเบรนใช่ไหม นั่นก็หมายความว่าไอตัว ไอตัวแป๊บนึงแป๊บนึง ไอตัวผู้ชายคนเนี้ยต้องมีชื่อ โดยชื่อของผู้ชายคนเนี้ยที่ในเรื่องเราจะตั้งนะ ก็คือ ก็คือไม้ ความจริงไอ้ไม้มันก็ตายแล้วแหละมันโดนรถชนตายกูเดา มันรถชนตายมันก็ไปสิงไอ้ตัวเนี้ย Cartoon Cat Doll ตัวที่หนึ่งคือมีนาแค่ไม่ได้อยากจะมาบอกอะไรนะแต่ว่าช่อง Sally Content Art เนี่ยคือเป็นช่องดีมากแล้วก็เยี่ยมจริงๆเลยกดไลค์ให้เลย เฮ้เฮ้บอย สุดยอดสุดยอดสัสๆก็ ใครที่อยากเห็นนะคะก็ไปติดตามได้เนาะ ก็มาพูดเพียงแค่นี้แหละค่ะว่า มาคือตัวละครบางตัวหรือ Cartoon Cat ที่อยู่ในเรื่องมีนามันมีความสามารถแปลกๆก็คือได้แรงบันดาลใจมาจาก Sally Content Art เลยค่ะก็โปรโมทแค่นี้เนาะ ถ้าใครอยากไปติดตามก็ไปติดตามได้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย